ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนจัดเวทีประชาคม เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการพัฒนา ระบบสาธารณขออภัยค่ะ ระบบสาธารณูปโภค งานขุดลอกแหล่งน้ำ โครงการส่งเสริมอาชีพ และงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับการประชาคมครั้งนี้ เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็น ซักถามข้อสงสัยและเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อให้ทุกโครงการตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้คณะทำงานยังได้ลงสำรวจพื้นที่ เส้นทางคมนาคมและแหล่งน้ำที่อยู่ในแผนพัฒนาเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเหมาะสม ไม่ทับซ้อนกับโครงการของหน่วยงานอื่น และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างแท้จริง